ก็เป็นพืชเศรษฐกิจเด้หัวหน้าเอ้ย
หวาย อ๋อ นี่ก็ขายหน่อหวายด้วยเนาะ
ขายหน่อหวาย
ก็แกงอร่อยดีเด้อค่ะ
เออแกงหวาย
<laughs> แซ่บอยู่เด้
อันนี้เก็บจับจากพิกัดใช่ไหมครับ
มากอยู่ วัดพิกัดแล้วก็ที่ขอที่อยู่ไว้แล้วก็เก็บข้อมูล จะไปดูแปลงคาม
ก็ต้องใส่ปุ๋ยแหละรอบนี้นะ
ใส่ปุ๋ยหยังคะ
ปุ๋ยเคมีนี่ละ
สูตรใดคะ
สูตร แต่เก้าปีกายนี่เซอร์สูตร10 17
17
จ้ะ
17แล้วอย่างอีก
17อัน15สันดอก15 เสมอ
15 15เออ 15เสมอ
จ้ะ จ้ะรอบสองรอบแรกมีเซอร์ปีกายนี้เซอร์โซนนั้นโซนที่มันแปลงที่ปลูกไฟนะ
รอบ แต่ว่ารอบแรกนี่บ่ได้ใส่หยังแมันบ่คะ
รอบแรกบ่ได้ใส่เลย
อ๋อเอาธรรมชาติเลยรอบสองใส่ปุ๋ย
รอบสองจังเซอร์
อืม
รอบสองเพราะว่ามันมีหึ้นหงายเด้
15 15 อืมเพราะว่าเขาตัดไปแล้วเนาะมันจะต้อง บ่มีอาหารอยู่ในหันเนาะ ต้องใส่ปุ๋ย รอบสามนี่ใส่บ่คะ
รอบสามมัน รอบสามก็ใส่อยู่เด้ ใส่บ่หลาย
ใส่หลายบ่คะ
บ่ ปีกายนี่มาได้มาปลูกอยู่นี่เพราะว่า ปลูกแปลงนั้นสองงานนั้นก็ได้หลายเติบเด้ มันดี
อืม สองงานได้จักกิโลคะปีกาย
ฮะ ปีกายนี่โอ้ยได้หลายอยู่เด้ค่ะ
รวมทั้งสามรอบนั้น รวมทั้งตัดสามรอบนั้น
ตัดสามรอบ
ได้
ปีกายนี้น่ะถังใหญ่ๆสีดำน่ะสองถัง
อืมถังหนึ่งจักลิตรวันนี้
ถังหนึ่งประมาณ30 โล
30 โล
จ้ะแต่ก็ไม่พอดอกย้อมทั้งที
30ก็60 60 โล
ที่จริงเอารถมากกัน
เออที่จริงน่าเอารถมาเนาะ
ยั นมันนั้น
ไปได้เด้
ยังมาเอาบัน 60 โลประมาณนั้นแหละ
60 โล 60 โลโอ้มีควายด้วย
เขาคนเขาได้ฟาร์มไก่ฟาร์มที่แถวนี้
อันนี้มีไก่นำ
มีไก่
มีฟาร์มไก่ด้วย
เลี้ยงไก่
โอ้สองงานได้60 โลเองเหรอคะนึกว่าได้หลายเด้
มันไม่ได้มันรอบสามมันไม่ได้เต็มที่เด้อาจารย์
โอ้ หมายถึงว่า เก็บทั้งสามรอบนี้ได้สองถัง
จ้า
โอ้ประมาณ60 แสดงว่าไร่หนึ่งก็จะได้120
ประมาณ
โล ประมาณ120 โลจำได้อยู่ว่าเคยถามแม่อยู่ว่าแม่ว่าได้
เพราะว่าถั
ราวๆ 120
งก็พี่เด้
อืม
มาเละแถวนี้แหละเวลาจะกลับ
ตรงนี้มันเละ อาจจะไปบ่ได้ตรงนี้
รถมอเตอร์ไซค์แต่ผมมีปัญหาหรอก
รถยนต์น่าจะมาได้ฮอดหมองนี่แหละนี่กลับตรงนี้ได้อยุนี่ อ๋อที่อยู่ตรงนี้บอกคะ นี่ปลูกคามไว้
ไฟก็มีอยู่ไฟตะลุงก็มี
อ๋อมีทั้งฝ้ายตะหลุงมีทั้งคาม ฝ้ายตะหลุงของแกก็งามเลยนี่ป้าต้นบักใหญ่เนาะ
พี่สาวปลูกนี่นะ
อืม
พี่ขวัญใจ คนที่อยู่ในบ้านนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ไม่สู้ของป้าไม่ได้
โอ้สวยสวยอ่ะ บรรยากาศ
ที่นานี่เพิ่นบอก อยากอยู่ในนา
อยากอยู่แบบธรรมชาติ
อยากอยู่แบบธรรมชาติเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้
โอ้แต่ว่ามันก็สวยจริงๆนะคะนี่
ฮะสวยเนาะ
ใช่วิวก็สวย คือไม่ต้องไปซื้อ
เออ
ไม่ต้องไปซื้อไปหาเลยวิวสวยๆแบบเนี้ย
แบ่งกันหมดแล้วล่ะ
โอ้สวยมากเลย
สวยบอก
ตอนข้าวเหลืองก็จะสวยไปอีกแบบเนาะ
เออ
โอ้สุดยอดมากเลยอ่ะ
สุดยอดบอก
ก็เป็นตาเขาอยากมาอยู่อยู่ด้วยค่ะนี่
เป็นแต่มาอยู่บอกนี่เพิ่น
นี่สิพี่
หลานเพิ่น
นี่สิ
ลูกชายของพี่สาว
โอ้โห
มาทำ
ต้นคามป้าอยู่ไหนเนาะบัดนี้
ถุง
ป้าตะหลุง
ตะหลุงตะหลุง
อ๋อ ตัดไปแล้ว
ตัดแล้ว ได้ถังเดียว
ได้ถังเดียวประมาณ30 โล อ๋อ ฝักตรง ก็น่าจะได้
ขนาดทำเป็นแปลงได้นี่นะ
แค่นี้แบบ ไม่ถึง ครึ่งงานไหมครึ่งของครึ่งงานอ่ะเนาะพี่ทูล
สักแล้วประมาณงานได้นี่นะ
ถึงงานบ่
ดูยังไงเนี่ยมันยาวมาทางนี้
ไม่ถึงงานหรอกเศษ1/2 งาน
เศษหนึ่งส่วนสองบอก
ครึ่งงานอ่ะครึ่งของครึ่งงานอ่ะ
ครับครึ่งงาน ครึ่งงาน
แกตัดไปแล้ว ก็น่าจะได้สักประมาณ30 30 30 90
ชื่อแปลงนายอะไรครับเนี่ย
เอาชื่อป้านั่นแหละไม่เป็นไร
ชื่อเนาะเป็นชื่อป้าเป็นจุดที่2
เอาชื่อป้าแต่ว่าเป็น
จ้าแต่ว่าที่นี่เป็นที่
บ้านยังคะ
บ้านนาหนองแคน
บ้านนาหนองแคนเอาแต่ว่า
เพราะว่าที่เนี่ยเป็นที่อันเป็นอันนั่นของพี่สาว
เป็นของพี่สาวแกบ้านนาหนองแคน